เพราะฉะนั้นก็ขอประทานโทษสำหรับภาพที่อาจารย์อาจจะไม่สบายตาไม่สบายใจแต่ว่าเรียนยืนยันว่าไม่เสียเปล่าแล้วก็เรียนว่าเรื่องนี้อาจจะต้องใช้เวลากว่าการนำเสื้อผ้าใหม่บรรจุถุงยังชีพเพราะเหตุว่าเป็นเรื่องงานที่ต้องซักต้องล้างและมีภารกิจเร่งด่วนหลายอย่างซ้อนกันอยู่ในเวลาเดียวกันครับผมเรื่องที่2ที่ขอกราบเรียนคือเรื่องน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มบรรจุขวดในเวลานี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะเหตุว่าเป็นที่ต้องการของพี่น้องจำนวนมาก ขออนุญาตกราบเรียนภาพรวมนะครับว่าตั้งแต่เกิดอุทกภัยแล้วก็เปิดที่ทำการศปภ.เป็นต้นมานะครับทางราชการเองได้จัดซื้อน้ำดื่มไปแล้วนะครับด้วยงบประมาณภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนะครับประมาณ3ล้านขวดขวดใหญ่บ้างเล็กบ้างใสบ้างขุ่นบ้างเนี่ยนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วก็มีน้ำที่รับบริจาคมานอกจาก3ล้านที่เราซื้อด้วยเงินงบประมาณแล้วอีก3ล้าน3ประมาณนั้นครับผมที่เป็นน้ำที่ได้รับบริจาคมารวม2จำนวนก็ประมาณ6ล้าน3 6ล้าน3นะครับถามว่าวันนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ท่านทั้งหลายลองนึกถึงกระบวนการการทำงานนะครับน้ำจำนวนมากในจำนวนเป็นเรือนล้านขนาดอย่างนี้นะครับไม่อยู่ในวิสัยซึ่งรับซ้ายและจ่ายขวาในเวลาเดียวกันได้ก็ยังจำเป็นจะต้องมีสต็อกหรือมีคลังที่เก็บน้ำอยู่นะครับในขณะนี้ก็คงมีน้ำค้างอยู่ในสต็อกซึ่งแน่นอนต้องสำรองเพื่อแจกจ่ายต่อไปในวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ต่อไปเนี่ยนะครับพร้อมกับรุ่นใหม่ก็ต้องเข้ามาทดแทนตรงนี้นะครับน้ำที่อยู่ในสต็อกในขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 200,000 ครับผม 200,000 ขวดนะครับส่วนที่ตกค้างอยู่ที่ดอนเมืองแล้วก็ขนย้ายมาไม่ทันนั้นเป็นจำนวนเรือนพันครับผมก็ขอประทานอภัยด้วยที่ในเรื่องการขนย้ายฉุกละหุกในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะครับมี ข้าวของเร่งด่วนหลายรายการด้วยกันนะครับที่จำเป็นต้องหอบหิ้วมาในลำดับต้นเพราะฉะนั้นก็น้ำในจำนวนนี้ก็คงจะตกค้างอยู่ในช่วงแรกแต่ตอนนี้ก็ได้ลำเลียงออกมาจากพื้นที่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนเพื่อความสบายใจเช่นเดียวกันครับผมว่าไม่ใช่เรื่องของการไปทิ้งขว้างให้เสียหายแต่เป็นอยู่ในระบบของการจัดจ่ายซึ่งจะต้องมีของอยู่ในสต็อกบ้างคงเป็นการเหลือวิสัยที่ของหมดสต็อกทุกวันไปนะครับ ประการที่3ก็คือเรื่องเรือเช่นเดียวกันครับผมเรื่องเรือนั้นก็มีทั้งเรือซื้อแล้วก็เรือรับบริจาคเรือซื้อนั้นเป็นงบประมาณของทางราชการเงินของพี่น้องเงินของพวกเราทุกคนครับผมซื้อไปเนี่ยประมาณ 5,900 เกือบจะ 6,000 ลำแล้วล่ะครับไม่ว่าจะเป็นเรือพายขนาดเล็กหรือเรือขนาดกลางที่ใช้เครื่องยนต์นะครับก็ได้ซื้อมาจำนวน 5,935 ลำในขณะเดียวกันก็เป็นเรือที่รับบริจาคมาอีกจำนวนหนึ่งครับผมประมาณ 1,590 นะครับลองรวม2จำนวนก็ประมาณ 7,500 แหละครับ 7,500 ลำเรือจำนวนนี้ก็ได้เก็บรักษาไว้ในคลังแล้วก็มีการทยอยแจกจ่ายไปเรื่อยนะครับมีความจำเป็นที่ต้องเก็บสำรองไว้บ้างบางจำนวนเพื่อวันนี้แจกหมดพรุ่งนี้มีความจำเป็นน้ำท่วมบริเวณใหม่เพิ่มเติมขึ้นจะเอาที่ไหนไปแจกล่ะมันก็ต้องวางแผนกันไว้อย่างนี้ครับไล่แจกจำนวนกันไปอย่างนี้นะครับเรือที่เห็นจำนวนตกค้างอยู่ที่ ท่าอากาศยานดอนเมืองในคลังที่ว่านั้นนะครับคงเป็นจำนวนที่เมื่อเทียบกันกับจำนวน 7,500 แล้วก็คือจำนวนที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและในวันนี้ทางจังหวัดนครปฐมซึ่งได้รับอนุมัติให้ใช้เรือจำนวนนั้นนะครับก็ได้รับและขนส่งเรือจำนวนนั้นไปใช้งานอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมซึ่งเริ่มประสบอุทกภัยในบางพื้นที่ชัดเจนแล้วในเวลานี้นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่านี่คือภาพรวมของเรื่องของข้าวของที่ตกค้างอยู่ที่ดอนเมืองก็ขออนุญาตกราบเรียนเพื่อความสบายใจนะครับนอกจากนั้นมีส้วมลอยน้ำอีก 2-3 ตู้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีข้าวของอีกเล็กๆน้อยๆครับส่วนนี้ก็พยายามส่วนใดเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับก็นำมาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ขอประทานอภัยด้วยที่เจ้าหน้าที่ในเวลาที่ปฏิบัติงานนั้นคงมีข้อจำกัดอยู่บางอย่างบางประการนะครับโดยเฉพาะยิ่งคือความเร่งด่วนแล้วก็ปริมาณงานปริมาณของที่มากพอสมควรก็ขอขอบพระคุณสำหรับความห่วงใยและข้อทักท้วงข้อแนะนำตักเตือนมานะครับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็จะได้น้อมนำเอาคำแนะนำเหล่านั้นไปเป็นข้อเตือนใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความรอบคอบแล้วก็คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนต่อไปครับผม เรื่องสุดท้ายที่ขอกราบเรียนครับผม มีคำถามมากเหลือเกินและในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ คุณธิติมาฉายแสงโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงแล้วนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันนี้ได้พิจารณาไม่ขยายวันหยุดราชการพิเศษนะครับจากเดิมที่กำหนดไว้ในวันที่ 27 ถึง 31 ตุลาคมแล้วก็จะ หมดเขตวันหยุดราชการพิเศษในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการวันเดียวเพราะวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายนเป็นวันทำงานตามปกติ เหตุผลสำคัญก็คือเพื่อเป็นการให้บริการกับพี่น้องประชาชนและความต่อเนื่องในการบริหารราชการครับผมเนื่องจากภาคเอกชนภาคธุรกิจต่างๆพี่น้องประชาชนไม่ได้หยุดตามราชการนะครับการมาติดต่อราชการขอรับบริการขออนุญาตขอรับความสะดวกสบายต่างๆถ้าเราหยุดนานต่อเนื่องกันไป พี่น้องประชาชนก็อาจจะรับความเดือดร้อนในขณะซึ่งต้องการความช่วยเหลือต้องการการประสานงานต้องการให้ธุรกิจต้องการให้การงานทั้งหลายเดินไปในประเทศไทยของเราไม่เป็นอัมพาตไปเสียทั้งหมดนะครับแต่ขณะเดียวกันผมขออนุญาตกราบเรียนผมเป็นข้าราชการก็ต้องนึกถึงความกังวลห่วงใยของเพื่อนข้าราชการเช่นเดียวกันครับผมว่าก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีได้เคยมีมติมาแล้วนะครับว่าถ้ามีความจำเป็นของเหตุการณ์สถานการณ์ในขณะนี้นะครับหากว่าข้าราชการบางท่านท่านใดก็แล้วแต่นะครับประสบอุทกภัยบ้านน้ำท่วมหรือบ้านไม่ท่วมนะครับแต่ว่าการเดินทางมาปฏิบัติราชการประสบความยากลำบากเนื่องจากเหตุน้ำท่วมนี่เองก็ให้ข้าราชการนั้นสามารถหยุดงานได้โดยไม่ถือเป็นวันลาตามระเบียบราชการ และนอกจากนั้นในวันนี้ผมเองมีโอกาสได้กราบเรียนปรึกษาเรื่องนี้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องหลายท่านที่อยู่ในที่ประชุมร่วมกันเนี่ยนะครับทุกท่านเห็นพ้องกันว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยขอความกรุณาให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการได้กรุณาดูแลเพื่อนข้าราชการที่มีปัญหาไม่สามารถมาทำงานได้นะครับให้มีโอกาสได้ดูแลบ้านช่องห้องหอของเขาแล้วก็ได้รับความสะดวกในการเดินทางขณะเดียวกันก็ขอให้สร้าง ดุลยภาพอีกส่วนหนึ่งก็คือขอให้ราชการสำคัญเร่งด่วนต่างๆนั้นเดินไปได้อย่าติดขัดนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ผู้บริหารมีฝีมือพอที่จะบริหารจัดการในส่วนนี้ได้นะครับก็เห็นอกเห็นใจกันครับในยามนี้จะหยุดเสียทั้งหมดพี่น้องประชาชนก็ขาดบริการจะบอกบังคับว่าทุกคนต้องมาความจำเป็นบ้านช่องห้องหอเดือดร้อนก็มีเรื่องนี้อยู่นะครับนอกจากนั้นสถานที่ราชการบางแห่งครับผมถูกน้ำท่วมด้วยนะครับไม่ใช่ตัวบ้านข้าราชการอย่างเดียวครับสถานที่ราชการก็ถูกน้ำท่วมด้วยในกรณีนั้นก็ขอกำชับขอฝากไปให้ท่านผู้เป็นหัวหน้าส่วนราชการได้ดูแลแก้ไขปัญหานะครับหาทางที่จะเปิดที่ทำการบางส่วนบางตอนโยกย้ายอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้งานที่ให้บริการพี่น้องประชาชนสามารถเดินต่อไปได้โดยไม่สะดุดจะจัดงานบริหารจัดการส่วนนี้เชื่อฝีมือของท่านผู้เป็นหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เชื่อในขวัญกำลังใจของพี่น้องข้าราชการทุกคนที่พร้อมจะให้บริการในยามที่บ้านเมืองกำลังมีภัยกับพี่น้องประชาชนทุกคนครับผมขออนุญาตขอบพระคุณแล้วก็นำเรียนข่าวสารสำหรับค่ำวันนี้แต่เพียงนี้ขอบพระคุณครับผม